ศุภณัฏฐ์ซัดเบิ้ล ไทยบุกอัดสิงคโปร์ 3-1 เก็บ 3 แต้มแรกคัดบอลโลก วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ณ สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์การแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม 4 นัดที่ 2 ทีมชาติสิงคโปร์พบกับทีมชาติไทย เกมแรกสิงคโปร์แพ้เกาหลีใต้มา 0-5 ส่วนไทยพ่ายจีนมา 1-2 เกมนี้มาโนโพลกิ้งวางศุภชัยใจเด็ดเป็นหน้าเป้าโดยมีศุภณัฏฐ์เหมือนตา สุภโชคสารชาติและเอกนิษฐ์ปัญญาสนับสนุน เริ่มเกมมา 5 นาทีจากจังหวะทุ่มเร็วของธีราทรบุญมาทันให้เอกนิษฐ์ปัญญาตวัดต่อให้สุภโชคสารชาติยิงเข้าไปให้ทีมชาติไทยนำก่อน 1-0 หลังจากนั้นไทยยังบุกอย่างหนักและนาทีที่ 28 พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลได้ลองส่องไกลด้วยซ้ายแต่ยังไปติดเซฟฮัสสัน ซันนี นาทีที่ 33 จากจังหวะโต้กลับเอกนิษฐ์ปัญญาไหลให้ศุภชัยใจเด็ดแปด้วยซ้ายแต่ยังไปติดเซฟของฮัสสัน ซันนี นาทีที่ 36 นิติพงษ์เสลานนท์หลุดมาทางขวาก่อนจ่ายเข้ากลางให้เอกนิษฐ์ปัญญาค่อยไปติดเซฟของฮัสสันซันนีไปอีก นาทีที่ 41 สิงคโปร์มาได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่อิคฮานฟานดี้ได้บอลหน้าเขตโทษก่อนที่ซองอุยยองจะผ่านให้ชาวานอันนัวยิงเข้าไปทำให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ 1-1 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ 66 ไทยเปลี่ยนตัวเพิ่มเติมด้วยการส่งบดินทร์ผาลา วีรเทพป้อมพันธ์และธีรศิลป์แดงดาลงไปเล่นแทนพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล สุภชัยใจเด็ดและนิติพงษ์เสลานนท์นาทีที่ 66 ไทยมาได้ประตูออกนำจากจังหวะที่ธีรศิลป์แดงดาแทงให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาหลุดไปยิงให้ทีมชาติไทยนำอีกครั้งเป็น 2-1 นาทีที่ 87 ศุภณัฏฐ์เหมือนตาได้บอลหน้าเขตโทษก่อนยิงด้วยขวาบอลมุดเสียบเสาแรกเข้าไปให้ไทยนำห่างเป็น 3-1 ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป 3-1 เก็บ 3 แต้มแรกพร้อมขยับขึ้นอันดับ 2 ของกลุ่ม C โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะมีคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคม 2566 ก่อนที่จะลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนมกราคม